Sakura Bag and Shoes Spa สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาแก้ไขสีด้ายที่ไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วก็จะมีงานทำสปาด้านในนะคะ ข้างในก็จะมีกลิ่นอับนิดนึงนะคะ แล้วก็สกปรกนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีซ่อมยาแนวนะคะ ด้านข้างที่แตกนะคะ ทั้งสองมุมเลยค่ะ นี่ค่ะ Gucci จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกใบเลยนะคะ จะมีปัญหาตรงขอบยาแนวเนี่ยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงขอบมุมด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำการแก้ไขให้ค่ะ โอเค เราไปชม after กันเลยค่ะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ กับการทำยาแนวนะคะ แล้วก็ทำสปาด้านในค่ะ ตอนนี้น้องขาวสวยสะอาดหอมพร้อมที่จะกลับไปให้คุณแม่ได้ชมความงามกันนะคะ นี่จ้า ค่ะ เป็นหนังกลับนะคะ เราได้อบโอโซนและทำสปาค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมยาแนวกันเลยค่ะ นี่นะคะ ยาแนวเราก็มีการเก็บให้หมดทั้งใบเลยนะคะ เพื่อทำให้สีนั้นสม่ำเสมอกันทั้งใบนะคะ แต่ว่าที่เน้นๆก็จะเป็นตรงที่ รอยแตกนะคะ ตรงมุมนะคะ รอยพับค่ะ นี่ค่ะ ปกติแล้วนะคะ ก็คือรุ่นนี้นะคะ จะเป็นปัญหากันมากเลยนะคะ กับเวลาเปิดกระเป๋าแล้วยาแนวเนี่ยค่ะ มันจะแตกตรงมุมด้านข้างนะคะ แต่ตอนนี้เราแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องไม่แตกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่แตกแล้วนะคะ คุณแม่เอาไปใช้ได้อีกนานๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้ต่อหรือขายต่อนะคะ ก็สามารถมาแก้ไขยาแนวกับทางร้าน Sakura Bag and Shoe Spa ได้นะคะ นี่ค่ะ เก็บให้หมดค่ะ อีกอย่างหนึ่งสีด้ายก็เท่ากันแล้วนะคะ ทั้งสองฝั่งจ้า โอเค Sakura Bag and Shoes Spa ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ